ผมยังเชื่อของผมนะ ปีหน้า ห้าพัน ทองคำนะเอาดู demand ก่อน ผมยังไม่คิดว่า demand นะมันจบ เอาจีนเนี่ยเขายังมีทองคำเนี่ยเป็นสำรองเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะซื้อไปซื้อมาเนี่ย แล้วคนที่ซื้อหลังๆเนี่ยไม่ได้เยอะด้วยนะ โปแลนด์เยอะ คาซัคสถานเยอะ อ้าว กลายเป็นประเทศอื่นไปซะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจีนกลับมาซื้อใหม่ อ้าว เยอะอีกแล้ว demand มันยังมีอีกเยอะ แล้ว demand เนี่ยมันมาจากเชิงโครงสร้าง แปลว่ามันถาวร ซื้อแล้วถือ ไม่ใช่ซื้อแล้วซื้อแล้วถอย ถอยแล้วซื้อ ซื้อแล้วถอย ไม่มีครับ ธนาคารกลางเขาไม่มีชักเข้าชักออกครับ ธนาคารกลางไม่ใช่นักลงทุนทั้งรายย่อย ทั้งสถาบัน ทั้ง อี ที เอฟ ไม่ใช่ทั้งหมดเลย ที่จะเป็นคนดันราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นคนค้ำยันฐานราคาของทองคำให้สูงขึ้น สูงขึ้น และสูงขึ้น